สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย โอ้ตาฝ่าฟางหวยไทยนะคะ เป็นสูตรตัวเด่นสูตร แอดลงทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่น่าสนใจมากนะคะ สูตรใหม่อยู่ท้ายๆคลิปนะคะ ทุกคน แอดให้ดูเด่นสูตรเก่าก่อนนะคะ เผื่อว่านางมานะคะ ให้ดูเป็นแนวทางเด้อ แต่แอดสนใจเด่นสูตรใหม่นะคะ แอดว่ามันเข้าดีนะคะ ทุกคน ให้ไปที่10ค่ะ สูตรเก่างวดก่อนหลุดนะคะ นี่งวดก่อนให้03หลุดนะคะ งวดนี้ให้1นะคะ ให้10นะคะ แอดเขียนเนี่ยค่ะ จะเขียนเลข1นะคะนี่ หมึกมันซึมไปหน่อยนะคะ ก็เลยมาเขียนเพิ่มตรงนี้นะคะ ให้เห็นเนาะไม่เป็นไรเนาะค่ะ10นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ เพราะว่างวดก่อนให้03มันหลุดค่ะ03ไปเสนอหน้าอยู่นู่นข้างหน้านู่นค่ะ ไม่ถูกนะคะ ตัวเจาะก็ไม่ถูกค่ะ แต่ว่า งวดนี้แอดเอาเลขเดินดีนะคะเอาเลขเดินดีของหวยไทยเลย ประกบกับตัวเด่นสูตรใหม่นะคะ ประกบกับตัวเด่นสูตรใหม่ มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ทุกคนแล้วก็จับคู่ให้ด้วยนะคะ สูตรนี้เพิ่งคิดได้เนี่ยค่ะนั่งกำลังนั่งทำหวยลาวพัฒนาอยู่นะคะ ก็เลยแวบมาคิดหวยไทยให้ทุกคนดู เพราะว่ามันใกล้ออกแล้วเนาะ ก็เลยได้สูตรนี้มานะคะ จะชนกันกับ ทุกท่านไหมนะคะ หรือว่าจะยังไงก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เพราะว่า ถ้าตัวเด่นอะเดินดีค่ะ ถ้าตัวเด่นเดินดีนะคะ ตัวเด่นมันเดินดีอยู่แต่ว่าตัวประกบหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้มันก็ปากกาสีแดงมันก็วงได้อยู่นะ ยังไงดีเนาะ อันนี้ก็เข้าไปที่3เนาะ เด่นเข้าแต่ว่าตัวประกบหลุด แอดเอาปากกาสีน้ำเงินวงจะเห็นกันไหมเนาะเอามาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะ สูตรใหม่เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่เนาะคะเพราะว่าแอดกลัวเอาปากกาหมึกซึมวงแล้วกลัวมันไปทับตัวเลขตัวเด่นนะคะกลัวเพราะว่าแอด เว้นตัวเลขไว้นิดเดียวเองค่ะตอนเขียนมันไม่ได้คิดอะไรเนาะพอตอนจะวงกลัวปากกาไปโดนนะคะกลัวปากกาหมึกซึมไปโดน ก็เลยเอาปากกาสีน้ำเงินวงไว้นะคะ ก็พอดูได้อยู่เนาะพอดูได้ไหมคะพอดูได้เนาะก็ขยายเอาเด้อแคปแล้วไปขยายดูกันเอานะคะทุกคนอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะแอดว่า ถึงว่าไม่ใช่ตัวเด่นพวกนี้เดินแต่ว่าตอนนี้เลขไทยค่ะ 0796 นะคะ สมมุติเนาะแอดเอา4หลักเลยนะคะ ตอนนี้หาอะไรก็ได้ที่ประกบ 0796 นะคะ เพราะว่ามันเข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7 งวดติดนะคะ 7 งวดติด ตัวเด่นก็เข้ามา 7 งวดติดนะคะ เป็นตัวนี้นะคะที่แอดเอามาประกบ 0796 อันนี้เป็นสูตรตายตัวเลยนะคะ 0796 หวยไทย แอดจะลองทำทั้งปีดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าตัวเด่นสูตรลับเนาะคะที่ให้ลงไปมันมีแค่ 96 นะคะ แต่ว่าสูตรนี้แอดเพิ่มอันนี้ไปให้เพิ่ม 07 ไปให้นะคะ ทุกคน มาดูกันก่อนเนาะ 07 นะคะ งวดวันที่ 16 นี่ 29 นะคะ ประกบกับ 0796 นะคะ หวยออกมา 598 แล้วก็ 79 นี่นะคะ 7 กับ 9 ประกบกัน ก็เข้าไปนะคะ 7 งวดนะคะ ถ้าสมมุติเอาตัวประกบนะคะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 โอ้ 6 งวดเนาะแอดเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 1 กุมภานะคะ เข้าไป 5 งวดนะคะ 1 2 3 4 5 สูตรนี้เอาประกบกันเข้าไป 5 งวดนะคะ หลุดงวดนี้ค่ะ หลุดงวดนี้นะคะ หรือเราจะเพิ่มตัวไปประกบ หาตัวเพิ่มมาอีก1ตัวก็ได้นะคะ เป็นอะไรเป็น3บ่07 นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 07 นะคะ 07 บวกประกบนะคะ 0796 นะคะ ไม่งงเนาะ 0796 นี่เป็นตัวยึดหลักเลยนะคะ ทุกคนจะหาเพิ่มมาอีก1ตัวก็ได้ จะเป็นตัวไหนดีละ3บ่ ถ้าเอา3มาตัวนี้ โอ้ ไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคะ เอานี่แหละค่ะ ยึดหลัก4ตัว 0796 นะคะ 0796 นะคะ 07 ประกบกับ 0796 นะคะ มันก็จะได้ 00 07 09 06 นะคะ 70 77 79 76 นะคะ ทุกคนว่าหวยมันจะอยู่ทรงนี้ไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายึดหลักไว้ 0796 นะคะ ถ้าเอาแค่ 0796 4 ตัวนะคะ แล้วก็หาตัวอื่นมาประกบก็คือเข้าทุกงวดเลยนะคะ นี่เห็นไหมนี่ 9 ก็เข้านะคะนี่แอดวงกลมให้ก่อน แอดก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะคะ งงตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ แอดก็ทำตามความเข้าใจของแอดนะคะ บางทีอธิบายอาจจะไม่เข้าใจ แอดเป็นคนอธิบายสูตรไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคน แอดอธิบายสูตรไม่ค่อยเก่งนี่แหละค่ะ คือตัวที่แอดยึดหลักไว้นะคะ ตัวที่แอดยึดหลักเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นตัวเจาะนะคะ นี่ถ้าเอา2สูตรนี้มาประกบกันนะคะ มันถ้าเราไม่นับพวกนี้เนาะนี่มันเข้ามาแล้ว5งวดนะคะ แต่งวดนี้หลุดค่ะ เอ๊ะเราจะเอาอะไรมา ถ้าว่าเป็น 5 ตัว แต่ว่าอย่าตัด 4 ตัวนี้ออกค่ะ 0796 นี่ยึดหลักไว้เลยนะคะ แอดจะยึดหลักสูตรนี้ทั้งปีนะคะ จะยึดหลัก 0796 ไว้ทั้งปี แล้วก็หาตัวมาประกบ ตัวประกบเราต้องเอาตัวประกบไม่เกิน 2 ตัวนะคะ ทุกคน ตัวที่ว่าเป็นตัวเด่นนี่ ที่จริงอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ ทุกคน นี่เป็นเด่นสูตรใหม่นะคะ นี่ ก็ถือว่ายังไม่หลุดเลยนะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ เด่นสูตรใหม่นะคะ เด่นสูตรใหม่ โอ้ยวงปากกาสีแดงไม่จะได้เห็น แอดก็มองดูแล้วมันไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ก็เห็นอยู่นะคะ วงหลายสีเกินก็ลายตาบ่เนี่ยแอดกลัวไปวงโดนไอ้นี้นะคะ กลัววงโดนตัวเด่นมันก็เลยไม่ได้นี่นะคะ มันก็ไม่โดนนะเฮ้ย จะได้เห็นชัดๆเนาะทุกคน กลัวทุกคนลายตาค่ะ ก็เลย <laughs> เอาไปเอามาลายกว่าเดิมอีก เลยเอาปากกาสีน้ำเงินวงนะคะ แอดก็รู้ว่าทุกคนเข้าใจอยู่นะคะ แต่ว่าแอดก็อธิบายวกไปวนมา ขออภัยนะคะทุกคน แอดเนี่ยแหละค่ะ แอดไม่ค่อยเก่งอธิบายสูตรแบบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยเก่งนะคะ เรื่องอธิบายอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครฟังแล้วงงนะคะ นี่เนาะเอามาจับคู่กันนะคะ ตอนนี้เรารอดูว่ามันจะเข้าไหมนะคะ สูตรจะเดินต่อไหมโอ้ถ้าเดินต่อนี่เราก็ยึดหลักเลยนะคะ 0796 แอดว่ายังไงก็ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าจะมาเหนือเมฆไหมนะคะ เพราะว่าเดินดีนะคะ 0796 ถ้าเอาทั้งปีเลยถือว่ามันยังไม่หลุดนะคะ ถือว่ายังไม่หลุด 0796 นี่ที่จริงนี่คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่เรายึดหลัก แต่อันนี้มันก็เด่นเหมือนกันนะคะ แอดเอา 07 เลยนะคะ ประกบกับ 0796 มันก็จะได้ 0007 นะคะ 0007 0906 นะคะ 7077 7976 นะคะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรชัดเจนไหมเนาะเอาแอดคือตั้งกล่องแนวนี่มันคือเหลือทั้งเทิงหลายแท้เอาสร้างมันเถอะเนาะ นี่แหละค่ะ ขยับไปขยับมาเดี๋ยว FC งง <laughs> ตั้งกล้องตลกมาก เมาขี้ตา นั่งกำลังจะนั่งทำสูตรหวยไอ้นี่ลงนะคะ ก็เลย เอ๊ะหวยไทยยังไม่ค่อยได้ลงเลยนะคะ แอดก็ เอ๊ะมัน 79 76 อีกแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่า 7007 นี่มันคือตัวกลับเลยนะคะนี่ แต่มันก็ดีนะคะ มันกลับหัวให้เลยนี่ เราจะได้แบบว่าไม่ต้อง ถามว่าแอดชอบตัวมันไหนไหมแอดยังเฉยๆนะคะ หวยไทยเพราะแอดไม่ค่อยสันทัดนะคะ หวยไทย เอาส่วนมากจะเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะ เล่นหวยไทย แต่ตอนนี้ก็คงจะนี่นะคะ ไอ้สูตร 69 ที่แอดลงให้ทุกคนดูเป็นสูตรลับนะคะ สูตรลับ <laughs> สูตรลับ ที่แอดเขียนว่าสูตรลับอะค่ะทุกคน นี่มันเดินดีนะคะ ถ้าจะเอาแค่ 69 นะคะ มันก็เดินมาทั้งปีเลยนะคะ นี่ 69 ยังไม่หลุดเลยนะคะทุกคน แต่ว่า 9 เดินยาวมากค่ะ นี่ 9 นี่เข้ามา 1 2 3 4 5 6 นะคะ 7 งวด 7-8 งวด 9 เข้านี่หมดเลยนะคะ กี่งวด 1 2 4 5 6 7 นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้เป็นสูตรที่ลงให้ดูก่อนหน้านั้น แอดเรียกสูตรลับนะคะ สูตรนี้ <laughs> สูตรแบบสูตรตามเลขไหลเลยค่ะ เออ เราก็ตั้งชื่อมันเนาะ สูตรลับ ว้า นี่นะคะ แอดก็ตั้งชื่อว่าสูตรลับว่าซั่น นี่นะ อันนี้ก็ลงให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ให้ดูอีกรอบเพราะว่าแอดเพิ่ม 70 ไปนะคะทุกคน นี่เนาะ เพิ่ม 70 ไปให้มันอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเด่น 2 ตัวเนี่ยค่ะ เด่น 2 ตัวที่แอดเอามาประกบ 079 มันให้ 07 นะคะ ซึ่ง 0 นี่ชนกันกับสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าก็คือสูตรที่แอดให้ดูก่อนหน้านี้เนาะ ไหนเนาะ 0 นี่ชนกันนะคะ ที่ให้ 01 นี่นะคะ มันชนกันที่ 0 นะคะ ตรงนี้ 0 จะมาแล้วบ่ค่ะ ชนกันที่ 0 นะคะทุกคน เอ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขอันนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ปิดท้ายด้วยเลขที่แม่โทรบอกนะคะ กลัวหลายๆ ท่านยังไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ เลขที่แม่โทรบอกนะคะ ปิดท้ายเลย ลงให้ดูนะคะ ลงให้ดูอีกรอบนะคะ ส่วนตัวแอดได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ในแอปก็ไปเพิ่มมาอีกแล้ว <laughs> เห็น FC บอกว่ายังเหลืออยู่ก็เลยไปเพิ่มมาอีกค่ะ นิดหน่อยนะคะ ไม่กี่ใบหรอกค่ะ แล้วก็ได้ข้างนอกด้วยนะคะ ข้างนอกแอดได้มา 3 ใบนะคะ ก็แบ่งกันกับที่บ้านนะคะ ก็แอดเหลือ 1 ใบ <laughs> แฟนเอาไป 1 ใบ แอด 1 ใบ แล้วก็ให้แม่ย่า ให้แม่ย่าอีก 1 ใบนะคะทุกคน ซื้อมาจากข้างนอกก็แบ่งกันนะคะ บ่ได้เด้ เฮาต้องแบ่งสรรปันส่วนค่ะ ถูกรางวัลที่ 1 มาใบใครใบมันเลยค่ะ สิบ่ได้ต้องผิดกัน <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปัง ขอให้เป็นแนวทางที่ดีเนาะ ที่แอดลงไป ขอให้เป็นแนวทางที่ทุกคนหมานๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้สูตรนี้เดินดีนะคะ 0697 เอ้ย 0796 นี่เป็นเลขเด่นที่น่าจับตามองมากนะคะ เพราะว่าเลขไทยยังไม่หลุดจากนี้นะคะ ยึดหลัก แอดจะยึดหลักเลยทั้งปี 67 07 96 แอดจะดูว่ามันจะมากี่งวดนะคะ ยึดหลักนะคะ แต่ว่าตัวประกบเรานี่สิมันจะเข้าไหม อ้าว รอดูค่ะว่าเลขมันจะมาแบบพิสดารไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ